พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยนะครับเป็นพระอีกวัดหนึ่งนะครับในสายหลวงพ่อเงินนะครับที่สร้างจากยุค 2500 นะครับที่นิยมมากๆเลยนะครับ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยพิมพ์ขี้ตานะครับ ซึ่งสร้างประมาณพ.ศ. 2539 นะครับ พระพิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์หน้ายักษ์นะครับเป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งในสายวัดทุ่งน้อยนะครับที่นิยมมากๆเลยนะครับ ซึ่งพิมพ์หน้ายักษ์เนี่ย ในสายตรงหลายๆท่านก็บอกว่าเป็นพระค่อนข้างจะสร้างมาน้อยนะครับ โดยเฉพาะหน้านี้สร้างมาน้อยจริงๆนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบมากๆเลยในสายวัดทุ่งน้อยพระพิมพ์นี้นะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยเนี่ยเป็นพระที่สร้างด้วยปลอกกระสุนปืนเป็นหลักนะครับ และก็จะมีโลหะเก่าผสมอยู่เยอะมากๆเลยนะครับ เลยทำให้วรรณะโลหะดูเก่าเกินจริงนะครับ ซึ่งพระพิมพ์นี้เนี่ยเขาเรียกว่าพิมพ์หน้ายักษ์นะครับ ผมได้มีองค์ครูเก็บไว้หนึ่งองค์ก่อนหน้านี้นะครับเห็นไหมครับที่องค์นี้ถือว่าเป็นองค์ครูนะครับ จะสังเกตว่าเป็นพระพิมพ์เดียวกันนะครับ องค์นี้ผมได้เช่ามาใหม่นะครับเห็นไหมครับ เป็นพระพิมพ์เดียวกัน ซึ่งเก็บมาได้หลายองค์ด้วยกันนะครับ ผมก็เก็บเรื่อยๆโดยเฉพาะพิมพ์หน้ายักษ์เนี่ยถือว่าเป็นพิมพ์หนึ่งที่ผมชื่นชอบมากๆเลยนะครับ ในสายวัดทุ่งน้อยนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้พิมพ์หน้ายักษ์หมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ขนาดพระนี่จะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากเป็นพระหล่อแบบ โบราณนะครับหล่อแบบเผาหกเผาหกเห็นไหมหล่อทีละ เป็นลักษณะหล่อเหมือนพิมพ์ขี้ตาของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเลยนะครับเห็นไหมลักษณะการหล่อใกล้เคียงกันนะครับ วันนี้เรามาชมพระองค์นี้กันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อย พิมพ์ขี้ตาแข้งตุ่มเขายุบองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาเนี่ยสภาพผ่านการใช้มานะครับ แต่พิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยนะโดยเฉพาะวันนะโลหะมีความซึ้งเก่าจัดจริงๆนะครับเห็นไหมครับ เป็นพระองค์นะครับที่พิจารณาง่ายนะครับ วันนะโลหะจะเป็นลักษณะ วันนะอ่อนแก่นะครับ จะมีออกไซด์เห็นไหมทองเหลืองขึ้นเต็มองค์เลยนะครับเห็นไหมครับ เป็นพระที่พิจารณาง่ายมาก โดยเฉพาะหน้าพระนะครับ เพื่อนๆต้องจดจำให้แม่นนะครับ ลักษณะหน้ายักษ์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ โดยเฉพาะใต้ตาของท่านเนี่ยจะมีขี้ตาเห็นไหมครับ บริเวณหัวเข่าจะมีลักษณะตุ่มนมตุ่มนูนขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นลักษณะพิมพ์พระนะครับ และก็หัวเข่าเนี่ยจะเป็นลักษณะเขายุบ เป็นที่มาของชื่อพิมพ์นะครับ ก็คือพิมพ์ขี้ตานะครับ แข้งตุ่มนะครับ เขายุบนะครับ โดยเฉพาะฐานพระองค์นี้นะครับ ถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลย โอเคนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยเนี่ยเป็นพระที่มีประสบการณ์ค่อนข้างจะสูงมากๆสำหรับผู้ที่ใช้ติดตัวนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเป็นพันพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดทุ่งน้อยนะครับ ผมมีด้วยกัน4องค์ด้วยกันนะครับ มีด้วยกัน4องค์นะครับ มีด้วยกัน4องค์ ครับ มีด้วยกัน4องค์ด้วยกันนะครับ ถ้าเพื่อนชอบอยากแบ่งปันก็สามารถทักไลน์สแกน QR Code ไลน์นะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้นะครับ ยกเว้นพระองค์นี้นะครับ ผมขออนุญาตไม่เปิดราคานะครับ พระองค์นี้ผมกะจะเก็บไว้เป็นองค์ครูนะครับ ส่วนที่3องค์ผมก็เปิดราคาเพื่อนๆสอบถามได้นะครับ เขามาทักมาขอดูรูปก่อนก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ